คนต่างชาติคนแรกที่เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อคือใครอ่ะชอบธรรมแปลว่าถูกต้องโอเคมีเครื่องหมายถูกคือใครใครที่พระเจ้ากดไลค์เป็นคนชอบธรรมคนแรกคนต่างชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบผิดถ้าคุณตอบว่าโคเนเลียสคุณตอบผิด วันนี้ผมจะสอนในกาลาเทียบทที่สามข้อหกถึงเก้าและพี่น้องจะได้รับคำตอบและได้รับความเข้าใจที่ถูกต้อง สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้หัวข้อของเราก็คือว่า <coughs> ครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจ พันธสัญญาอับราฮัมเอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน เลย ในกาลาเทียบทที่สามข้อหกพระคัมภีร์บอกว่าเช่นเดียวกับที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และเขาถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมพี่น้องที่รัก ให้เรามาดูกันวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องความเชื่อก็คือ อับราฮัมเนี่ยโดยความเชื่อพระเจ้า เขาถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมโอเคหรือว่าจริงๆถ้าแปลตามตัวมันแปลทำนองว่า อ่า ความชอบธรรมนั้นถูกใส่ไว้ให้เขาหรือความชอบธรรมถูกใส่ไว้ในบัญชีของเขาพี่น้องเห็นยังฉะนั้นในตอนนี้ผู้ชัดเจนเลยครับว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรมถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแปลว่าอะไร พี่พี่น้องเข้าใจคำว่านับว่าไหมครับนับว่าแปลว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขามันไม่ได้เป็นความชอบธรรมของเขาแต่เขาถูกนับว่า ชอบธรรมถูกต้องเนื่องจากเชื่อ พี่น้องที่รักครับนี่เป็นประสบการณ์ที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหกที่บันทึกเรื่องนี้รวมทั้งพระคัมภีร์โรมบทที่สี่ข้อสามและยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสามก็บอกอย่างนั้นโอเคดูต่อไปครับข้อเจ็ดบอกว่าก็จงรู้นี่เป็นคำสั่งก็จงรู้เถิดว่าคนที่เชื่อ ก็เป็นบุตรของอับราฮัมพี่น้องเห็นยังเช่นเดียวกันกับที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้าและถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมคนที่เชื่อ โอเคก็เป็นบุตรของอับราฮัมแปลว่าอับราฮัมเป็นบิดาของความเชื่อ ฉะนั้นคนที่เชื่อก็เป็นลูกของความเชื่อครับดังนั้นเมื่ออับราฮัมเนี่ยโอเคโดยความเชื่อถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นคนที่เชื่อโอเคคนที่เชื่อก็ถูกนับว่าเป็น คนชอบธรรมเช่นเดียวกันโดยความเชื่อดูต่อไป ข้อแปดนี่เป็นสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนี้ให้เราทบทวนอีกครั้งข้อแปดบอกว่าและพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมจากความเชื่อจึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าโอเค ว่าชนทุกชาติจะได้รับการอวยพรในเจ้าพี่น้องเห็นยัง คือ พระคัมภีร์รู้ล่วงหน้าก็คือพระเจ้ารู้ล่วงหน้าเพราะพระคัมภีร์ได้รับการดลใจบอกว่า ตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าบอกกับอับราฮัมในปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหกเนี่ยว่าพระเจ้าเนี่ยจะให้คนต่างชาติเห็นยัง เป็นคนชอบธรรมจากความเชื่อหรือโดยความเชื่อ พี่น้องเห็นยังซึ่งถามว่าตรงนั้นมาจากไหนก็คือตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าเจอกับอับราฮัมเนี่ยในปฐมกาลบทที่สิบสองพระเจ้าบอกว่า ชนทุกชาติ จะได้รับการอวยพรในอับราฮัม พี่น้องเห็นยัง ถามว่าชนทุกชาติจะได้รับการอวยพรในอับราฮัมมีความหมายว่าคนต่างชาติ จะเป็นคนชอบธรรมจากความเชื่อครับ พี่น้องเห็นยังฉะนั้น อับราฮัมนั้นเป็นคนแรกครับ ที่ได้ฟังข่าวประเสริฐเห็นยังที่บอกอับข่าวประเสริฐล่วงหน้าก็คือก่อนที่ข่าวประเสริฐจะเกิดขึ้นพระเยซูมาทำให้สำเร็จจริงๆแล้วคนแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐล่วงหน้าคืออับราฮัมครับอับราฮัมเป็นคนแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐแล้วข่าวประเสริฐที่อับราฮัมได้ยินก็คือตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมก็คือชนทุกชาติจะได้รับการอวยพรในอับราฮัมซึ่งความหมายก็คือชนทุกชาติก็คือคนต่างชาติโอเค คำว่าได้รับการอวยพรในเจ้าสีชมพูก็คือเป็นคนชอบธรรมจากความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นสิ่งที่ผมจะถามคือแล้วใครครับใครเป็นคนต่างชาติคนแรก โอเคที่อ่าที่ได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ ใครเป็นคนต่างชาติคนแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐ <laughs> จริงๆก็คืออับราฮัมครับถ้าพี่น้องดูในโรมบทที่สี่ข้อสิบเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่า เขาอธิบายเลยว่าขณะที่อับราฮัม โอเคขณะที่อับราฮัมได้ยินข่าวประเสริฐจริงๆตอนนั้นอับราฮัมยังไม่ได้เข้าสุนัตเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ยืนยันถึงการที่ไม่ใช่คนต่างชาติหรือเป็นคนยิวเนี่ยคือการเข้าสุนัตแต่อับราฮัมในตอนนั้นที่ถูกประกาศว่าเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อในตอนนั้นอับราฮัมยังไม่ได้เข้าสุนัตครับ ฉะนั้นแปลว่าตอนนั้นอับราฮัมเป็นคนต่างชาติครับพี่น้องเห็นยังฉะนั้นคนต่างชาติคนแรก โอเคที่เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อคนต่างชาติคนแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐ คืออับราฮัมครับ ใช่ครับพี่น้องที่รักโอเคฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าดูเหมือนกับว่าการเป็นคนชอบธรรมนั้นสุนัตไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะสุนัตมาทีหลังแม้กระทั่งอับราฮัมอับราฮัมเองก็เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อฉะนั้นพวกเราซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ยก็เป็นลูกของอับราฮัมก็คือเป็นคนชอบธรรมเนื่องจากความเชื่อครับโดยไม่ขึ้นอยู่กับสุนัต พี่น้องเห็นยังชัดเจนครับฉะนั้นพี่น้องดูต่อไป ข้อที่เก้าบอกว่าเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อหมายถึงเราครับคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ รับพระพรในที่นี้คืออะไร <laughs> ก็คือเมื่อเราดูในบริบทในข้อแปดก็คือชอบธรรมในความเชื่อพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นคนที่เชื่อได้รับพระพรคือคนที่เชื่อถือว่าถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมก็คือโดยความเชื่อครับ พี่น้องเห็นยังฉะนั้นถามว่าในตอนนี้เราเห็นอะไร ในตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเกี่ยวกับความเชื่อคือข้อแรกอับราฮัมเนี่ยเชื่อพระเจ้าถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมข้อที่สองคนที่เชื่อเป็นลูกของอับราฮัมก็คือเป็นลูกของความเชื่อ เป็นคนชอบธรรมข้อที่สาม คนต่างชาติจะเป็นคนชอบธรรมจากความเชื่ออันนี้คือข่าวประเสริฐล่วงหน้าที่อับราฮัมได้รับ หมายถึงชนทุกชาติจะได้รับการอวยพรเพราะอับราฮัมข้อสี่เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อทุกคน จึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมพระพรที่ได้รับร่วมกับอับราฮัมในที่นี้ในบริบทก็คือเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อครับ เห็นยังฉะนั้นถ้าพี่น้องในที่นี้เชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องก็เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อ พี่น้องก็เป็น บุตรของอับราฮัม พี่น้องก็เป็นลูกของความเชื่อพี่น้องก็เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อแล้วครับ พี่น้องเห็นยังรวมทั้งพระพรเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องนี้ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย ในปฐมกาลบทที่สิบสองนะไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องพระพรแต่พูดถึงชนชาติพูดถึงดินแดน ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมทุกเรื่องก็คือทั้ง การที่สามารถมีชนชาติมีลูกหลานการสามารถมีดินแดนได้รับการอวยพรในเรื่องที่ดินรวมทั้งการที่ได้เป็นได้รับพระพรเพื่อเป็นพรก็คือการที่ได้เป็นคนชอบธรรมและสามารถจะส่งต่อ ความชอบธรรมไปโดยการประกาศข่าวประเสริฐฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจเรื่องนี้จงครอบครองด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมรู้ว่า โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ คุณที่เป็นคนต่างชาตินั้น โอเคคุณได้ถูกทำให้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อซึ่งอันเนี้ยเป็นพระพรอันแรกและจริงๆแล้วพระพรอันนั้นนำไปสู่สิ่งอื่นแหละเมื่อคุณเป็นคนชอบธรรมคำอธิษฐานของคุณก็มีพลังทำให้เกิดผล โอเคเมื่อคุณเป็นคนชอบธรรมคุณก็ได้รับการอวยพรต่างๆจากพระเจ้า ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับนั้นอย่างนั้นอย่าลืมนะคนต่างชาติคนแรกโอเคที่ได้ยินข่าวประเสริฐ จริงๆคือ <laughs> คืออับราฮัมครับโอเคเอาละพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง เขียนว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งแล้วไทยแลนด์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่าภายในสามปีครับ จะถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งมีความสำคัญก็คือ ครบรอบสองร้อยปี ที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจที่จะแสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้หนึ่งล้าน ผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่เป็นผู้เชื่อแท้ผู้เชื่อในข่าวประเสริฐแท้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดจากการตายไถ่บาปถูกฝังและเป็นขึ้นใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์ คนนั้นก็ได้รับการยกโทษบาปคนนั้นก็เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมโอเคเป็นลูกของอับราฮัมเป็นคนที่ได้รับพระพรพูดง่ายๆคือได้รับพระพรของพันธสัญญาอับราฮัมสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมเป็นของเราด้วย โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องนี้รวมทั้งการมีศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือ อาจารย์ศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่พี่น้องที่รักครับ ถ้าวันนี้พวกเราจะ เข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมและรู้ว่าจริงๆแล้วผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่นั้น ได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัม และพระพรที่เราได้รับขั้นต้นก็คือการเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประพฤติถ้าพี่น้องดูต่อไปเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าหลังจากนั้นเขาวนไปจนถึงข้อสิบสองก็จะบอกเลยว่า ธรรมบัญญัติไม่ได้ความเชื่อธรรมบัญญัติเป็นความประพฤติ ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงดำรงอยู่ในความเชื่ออย่าผสมธรรมบัญญัติพี่น้องไปดูในเมนแรกพี่น้องจะเห็นว่า ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าแต่เป็นบทเฉพาะกาลเนี่ยได้ถูกมารบิดเบือนแล้วทำให้จับยัดไปในพันธสัญญาใหม่แล้วกลายเป็นปัญหาปัจจุบันพี่น้องไม่อ่านรวมทั้งสองคลิปที่อธิบายว่าการที่คริสเตียนกลับไปทำตามธรรมบัญญัติเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอธิบายเพิ่มโอเคการที่คริสเตียนกลับไปที่ธรรมบัญญัตินั้นเป็นการเล่นชู้และไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อมันมีแรงกว่านั้นอีกโอเคเอาละช่วงนี้เราคงจะใช้เวลาตรงนี้สักพักหนึ่งเพื่อจะอธิบายเกี่ยวกับพันธสัญญาอับราฮัมเพราะว่าหลายคนที่เชื่อในพันธสัญญาใหม่นั้นไม่เข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมไม่เข้าใจการเชื่อมโยงแต่วันนี้เห็นยังถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆก็คือพี่น้องเป็นลูกของอับราฮัมและได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมพูดง่ายๆคือการอยู่ในพันธสัญญาใหม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ทำให้พี่น้องได้รับพระพรที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมครับ จงเข้าใจความจริงข้อนี้ฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่าลืมนะว่าจง ให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาพระมหาบัญชาทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวกวันไหนไม่ได้ทำก็มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปแล้วก็ พี่น้องสามารถแนะนำคนมาที่ช่องในช่องของเรานั้นจะมีตั้งแต่การประกาศการกล่าวแก้โอเคตอบข้อสงสัยสอนผู้เชื่อใหม่รวมทั้งสอนให้เติบโตในทางของพระเจ้าเมื่อพี่น้องอยู่ใน ช่องของการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อนั้นพี่น้องจะเติบโตขึ้นในพันธสัญญาใหม่โดยที่ไม่ผสมซึ่งเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าปัจจุบันสภาพคริสเตียนที่เราเห็นอ่อนแอขาดขาดความเชื่อ เต็มไปด้วยความสงสัยและไม่ค่อยไม่ใช่เกิดผลเพราะ เราถูกมารหลอก แล้วก็ทำให้ผสมพันธสัญญาเดิมกับใหม่เข้าไปมั่วๆจนความเชื่อนั้น มีปัญหาโอเคอย่าให้เราทำอย่างนั้นแต่ดำรงอยู่ในพันธสัญญาใหม่จง มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในเรื่องของเราโอเคสิ่งที่ผมหนุนใจเราเราในวันนี้คือเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ จงอยู่ในความเชื่ออย่าผสมอย่าผสมธรรมบัญญัติจะกลับไปที่ธรรมบัญญัติจงแน่ใจว่าคุณได้รับพระพรทุกประการแล้วโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมขวาล่างโอเค ขอบัตรหนึ่ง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 หนึ่งที่สี่ถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมอยากให้พี่น้องเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า พร้อมเพย์ครับอย่างน้อยโอนมาบาทหนึ่งมากกว่านั้นก็ได้โอเคแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์ไปข้างหลังแล้วโยนโอนกลับไปที่คุณ พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์สอนว่าให้ผู้ที่ ให้ผู้ที่รับคำสอนแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนคุณทำส่วนของคุณและในที่สุดแล้วคุณจะเห็นพระเจ้าอวยพรผมอวยพรคุณด้วยพระพรร้อยเท่าพันทวีพี่น้องที่รักครับจง อาเป็นเพื่อนร่วมงานกันจงตั้งใจว่าเช่นตอนนี้ คลิปทั้งหมดทั้งคำสอนและเพลงนมัสการโดยเฉพาะเพลงนมัสการวันนี้พี่น้องอย่าพลาดเลยโอเค อ่า เพลงชื่อขอบคุณที่ได้เกิดเป็นไทยพี่น้อง ไปฟังและนมัสการพระเจ้าถูกแต่งขึ้นมาจากพระคัมภีร์แล้วพี่น้องจะ <laughs> ซาบซึ้งในพระเจ้าโอเคแล้วก็เริ่มต้นนมัสการเพื่อจะเห็น สิ่งดีๆไหลออกมาจากพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมว่า จริงๆแล้วทั้ง YouTube และ Facebook เนี่ยผมเริ่ม ตั้งเวลาได้ หกโมงสี่สิบห้า ฉะนั้นหนึ่งทุ่มจะพร้อมพี่น้องก็เข้ามาฟัง แล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ มีปฏิสัมพันธ์กันโอเคช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อทำให้ เอ ไอ เปิดการมองเห็นอัลกอริทึมเปิดการมองเห็น พี่น้องที่รักครับ อย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบันหนึ่งอย่าลืมดำเนินอยู่ในความเชื่ออย่าลืมว่าคุณเป็นลูกแห่งความเชื่อและความเชื่อนั้นทำให้คุณเป็นคนชอบธรรมซึ่งการเป็นคนชอบธรรมนั้นก็คือพระพรที่เราได้รับ สิ่งหนึ่งยังมีสิ่งอื่นอีกในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับ แค่พระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี พระเยซูบอกเองว่าให้เราทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ดังนั้นเราทำระลึกถึงพระองค์พระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ เพราะเหตุพวกสิ่งนี้พวกเรา มากมายครับ ผลอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนื่องจากความบาปเนื่องจากอาดัม เชื่อฟังมารได้ถูกจัดการทั้งหมดเรียบร้อย แต่สิ่งที่ผมเน้นกับพวกเราในเรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของเราได้รับการยก แปลว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ ฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่ออย่าผสมธรรมธรรมบัญญัติเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะอธิบายพี่น้องจะเห็นอุบายของมารเลยว่าจริงๆการกลับไปทำตามธรรมบัญญัติจริงๆก็คือการกลับไปรับคำสาปแช่งอย่าหาทำพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะช่วยกันแบ่งปันกระจายเขียนคำขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานเผื่อผมอย่างน้อยหนึ่งนาที แล้วก็ <coughs> ผมหนุนใจพี่น้องใช้เข้าใจว่าพีทีละข้อในการเฝ้าเดี่ยวถ้าพี่น้องมีเวลาน้อย ดูและหยุดและอธิบายและอธิษฐานกับพระเจ้ารวมทั้งพี่น้องสามารถเปิดเพลงนมัสการเหล่านั้นนมัสการพระเจ้าพี่น้องจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากเพลงสามารถเปิดวนรอบๆรวมทั้งเพลงบรรเลงสามารถเปิดใช้ในการพักผ่อนเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานร้านอาหารโรงพยาบาลพี่น้องเปิดมันจะเกิดการพักผ่อนพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในการพักผ่อนในการพักสงบในพระองค์ จงเข้าใจเรื่องนี้ฉะนั้นพี่น้องที่รักโอเคอย่าลืมนะปีนี้สองพันยี่สิบห้าผมอวยพรพี่น้องที่ พี่น้องจะเห็นการอวยพรอย่างชัดเจนเห็นการปลดหนี้เห็นเสียงหัวเราะและเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นโอเค เริ่มโดยเฉพาะถ้าลูกๆเริ่ม เริ่มปิดเทอมเนี่ยเริ่มต้นดูด้วยกันในคลิปตั้งเวลาดูด้วยกันอธิษฐานด้วยกันและจำเริญขึ้นเอาละตอนนี้ให้ทุกเราทุกคนมาพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมขอพระเจ้าอวยพรครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้